เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะสาธิตวิธีการลงรองพื้นด้วยแปรงนะคะเนาะว่าทำยังไงให้มันเนียนนะทำยังไงให้มันถูกต้องนะแล้วผลิตภัณฑ์ไม่ได้แบบไปกองอยู่บนผิวเยอะจนเกินไปนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องมีแปรงรองพื้นเนอะนะคะ เราจะใช้นี่ค่ะ Bobbi Brown นะคะ Soft Focus Brush นะคะ ซึ่งลักษณะแปรงเขาจะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบเป็นไฟเบอร์แล้วก็หัวเขาจะไม่ใช่แบบแน่น ๆ แบบโอ้โหแบบ dense มากแบบนั้นนะคะ อ่ะง่ายๆ ถ้าเกิดเปรียบเทียบแปรง สอง อันนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Zoeva นะ เป็น Buffer Brush นะคะ เบอร์ หนึ่งศูนย์สี่ เราจะเห็นความแน่นของเขาเนาะนะคะ อันเนี้ยมันจะทำให้รองพื้นแบบใครต้องการความแน่นของ coverage ของรองพื้นเราใช้ตัวนี้ได้นะคะเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากได้ finish ที่เป็น air brush นะคะ ตามชื่อแปรงเขาเลยว่า soft focus brush นั่นเองเนอะรองพื้นที่เราจะใช้วันนี้นะคะ จะมีความเบานิดนึงเนาะเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะคะเดี๋ยวต้องออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเนาะเราจะใช้นี่ค่ะ Urban Decay นะคะ Stay Naked ค่ะ วิธีในการลงรองพื้นด้วยแปรงนะคะ ให้สวยเนี่ยคือการ prep แปรงนะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า prep ยังไง อันดับแรกนะคะ เราปั๊มรองพื้นลงมาที่บนหลังมือก่อนนะ เราจะใช้แค่ปั๊มเดียวก่อนนะคะเนาะทีนี้เนี่ยนะคะวิธีการคือเราใช้แปรงเมื่อกี้แหละนะคะ ในการจิ้มนะคะเข้าไปในรองพื้นแบบนี้นะนะคะ เราจะไม่จิ้มเราขึ้นมาเลย แต่เราจะพยายามทำให้ผลิตภัณฑ์มันเข้าไปในแปรงทั่วๆเนี่ยเขาเรียกว่าการ prep นะคะ brush ก่อนที่เราจะลงรองพื้นนะ หลังจากนั้นนะคะ เราค่อยๆ แตะแบบนี้นะ ลงไปเลยอ่ะลองดูใกล้ๆนะคะ ทุกคนจะเห็นเนาะถึงความเนียนของนางทีนี้พอเรา tap เรียบร้อยละ เราก็จะมีการ stroke brush ออกไปนิดนึงนะคะ มีทั้งการ tap แล้วก็มีการ stroke ถูออกไปนิดๆนะคะ สับกันไปมานะคะ เพื่อให้รองพื้นเนี่ยมันเนียนแล้วมันก็ทั่วหน้านะคะอ่ะเรามาดูเราจะเห็นนะว่าแปรงไม่มีเส้นเลยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราจิกขึ้นมาไม่ได้เยอะจนเกินไป มันจะเท่ากันทั่วทั้งหน้าไปเลย ทีนี้เนี่ยบางคนน่ะจะชอบแบบกวักขึ้นมาแล้วก็แปะเข้าไปเลย เราจะเห็นว่าบางทีผลิตภัณฑ์มันไปกองอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วมันก็เกลี่ยยากนะคะ ดังนั้นเนี่ยการ prep นะคะผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาเรียกว่า prep แปรงเนาะมีการ prep brush ก่อนเนี่ยนะคะก่อนที่เราจะเอาลงไปหน้าเนี่ยค่ะนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในการลงรองพื้นหรือผลิตภัณฑ์แบบครีมด้วยแปรงนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะทำเหมือนกันเลยนะนะคะ ก็ prep ผลิตภัณฑ์เข้าไป prep แปรงก่อนนะคะ เห็นไหมทุกคนจะเห็นนะว่าผลิตภัณฑ์น่ะมันจะไม่เยอะเกินไป แล้วมันจะเกลี่ยง่ายมากอะแค่ tap ๆนะคะแล้วก็มี stroke นิดๆ stroke brush หน่อยๆนะคะ มันก็จะเนียนกริบไปเลยนะคะ กับผิวแนบไปกับผิวทั้งหมดนะคะอ่ะดู ดังนั้นนะคะอย่าลืมนะคะ เอาวิธีนี้ไปใช้สำหรับคนที่บอกโอ๊ยลงแปรงรองพื้นยังไงก็ไม่เนียนซื้อแปรงรองพื้นแบบแพงแพงยังไงมาลงก็ไม่เนียนอะไรเงี้ยลองวิธีนี้นะคะในการ prep นะคะ applicator ของเราไปก่อนเนาะ prep แปรงไปก่อนนะคะให้ผลิตภัณฑ์มันกระจายนะคะ อยู่ในแปรงก่อน